สิบสาม อันดับทายาทดาราที่รวยที่สุดในไทย ปัจจุบันมีดาราจำนวนมากที่มีทายาทตัวน้อยที่ใครๆเห็นก็ต้องอมยิ้มในความน่ารักน่าเอ็นดู แต่วันนี้เราจะมาคัด สิบสาม ทายาทดาราตัวน้อยที่รวยที่สุดในไทยมาให้เพื่อนๆรับชมกันครับ และเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆก็อย่าลืมกด subscribe ช่องรู้ได้ไงกันด้วยนะครับ หากเพื่อนๆมีคอนเทนต์ไหนที่สนใจและอยากให้เราทำเป็นเรื่องต่อไปก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย ตอนนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันที่คนแรกกันเลย ลำดับที่ สิบสาม น้องแม็กเวล หรือเรียกเต็มๆว่าแม็กเวล ดีแองเจโล คาซิงกินี ลูกชายสุดน่ารักของคุณไมค์พิรัชต์และคุณซาร่า คาซิงกินี ที่หน้าตาและความน่ารักเรียกได้ว่าถอดแบบพิมพ์มาจากพ่อไมค์เลย ไม่ว่าจะเป็นความขาวใส ความออร่า ความเปล่งประกาย ที่ใครเห็นก็ต้องอยากเข้าไปคุยเข้าไปเล่นด้วยทั้งนั้น ยิ่งตอนนี้คุณพ่อคนเก่งก็กำลังไปได้ดีในสายงานการแสดงที่เป็นที่นิยมมากในจีน จนค่าตัวในการแสดงของเขาตอนนี้ตกอยู่ที่ สี่สิบ ล้านบาทต่อเรื่องเลยทีเดียวฟังไม่ผิดครับ สี่สิบ ล้านบาท แถมปัจจุบันยังเป็นหนึ่งในนักแสดงหลักในภาพยนตร์ระดับฮอลลีวูดเรื่อง The Misfits ที่รวมการแสดงกับพระเอกระดับตำนานอย่างพระเอกเจมส์บอนด์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด บอกเลยว่านอกจากคุณพ่อไมค์จะเป็นที่รู้จักมากขึ้นแล้ว ลูกชายน้องแม็กเวลก็ได้รับความสนใจเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกัน ลำดับที่ สิบสอง กับคุณลิเดียและคุณแมทธิว ที่มาพร้อมกับลูกชายลูกสาวอย่างน้องดิแลนและน้องเดมี่ หลายคนคงเคยเห็นผ่านภาพและคลิปที่คุณพ่อคุณแม่คู่นี้คอยอัปเดตพัฒนาการของน้องทั้งสองผ่านโซเชียลบ่อยๆ จนกลายเป็นขวัญใจของแฟนคลับอย่างมาก ด้วยความน่ารักที่ไม่ว่าทำอะไรก็ดูน่าเอ็นดูไปหมดจนกลายเป็นซุปตาตัวน้อยไปแล้ว โดยเฉพาะลูกสาวคนเล็กอย่างน้องเดมี่เจ้าของฉายาน้องแป๋วแหววเพราะดวงตาที่กลมโตแสนหวานจนสามารถตกแฟนคลับได้มากมาย ส่วนธุรกิจของครอบครัวนี้ คุณลิเดียยังมีธุรกิจที่บ้านเป็นธุรกิจสนามกอล์ฟและก็อพาร์ตเมนต์ให้เช่า ส่วนคุณพ่อแมทธิวยังมีธุรกิจส่วนตัวแล้วก็ยังมีค่ายมวยอีกด้วย เรามาต่อที่ลำดับต่อไปกันดีกว่า ลำดับที่ สิบเอ็ด น้องนิลิน ลูกสาวของนักแสดงเจ้าบทบาทอย่างหนิงกับนักธุรกิจหนุ่มคุณจิน ทายาทตลาดยิ่งเจริญ สำหรับน้องนิลินบอกเลยว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆ สำหรับเรื่องผลงานการแสดงที่ฝีมือไม่ธรรมดาจริงๆ ดราม่าแค่ไหนน้ำตาก็สั่งได้ แถมยังตีบทแตกกระจุยจนแฟนคลับละครหลายคนประทับใจในฝีมือการแสดงของน้องไปไม่น้อย และผลงานการแสดงที่น้องนิลินเล่นแบบเต็มตัวเรื่องแรกก็คือเรื่องระบำมาร มียอดวิวสูงถึง หนึ่งร้อยหก ล้านวิว ซึ่งถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีเลยในการแสดงของน้อง ลำดับที่ สิบ น้องระดาลูกสาวคนโตน้องละพีลูกชายคนเล็กของคุณนุ้ยสุจิลากับคุณปอนชัยพลทายาทมหาเศรษฐีพันล้านเจ้าของกิจการมาริกาอินเตอร์ฟู้ดและธุรกิจโรงเรียนในนามไทยอินเตอร์เนชั่นแนลสกูลซึ่งถือเป็นโรงเรียนประจำตระกูลเลยก็ว่าได้แถมทั้งคู่ยังตัดสินใจซื้อบ้านตัวอย่างที่เหลือเพียงหลังเดียวในหมู่บ้านในราคา สิบ ล้านบาทเพื่อเติมเต็มความสุขในครอบครัวอีกด้วยเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่เพียบพร้อมจริงๆลำดับที่ เก้า น้องสายน้ำ ลูกชายคุณเอมี่ นักแสดงมากความสามารถกับไฮโซเจมส์ทายาทธุรกิจโปรดักชั่นเฮาส์อย่างไททันโฮลดิ้งและยังมีธุรกิจแบรนด์เสื้อผ้าคุณแม่เอมี่ที่กำลังไปได้สวยในช่วงนี้เลย และในช่วงที่คุณแม่เอมี่ได้เผยโฉมน้องสายน้ำให้แฟนคลับได้เห็นเป็นครั้งแรกนั้น ภาพหนูน้อยที่ยิ้มหวานพร้อมวิ้งขยิบตาอวดความน่ารักรับวันคริสต์มาสอีฟแต่เผลอแป๊บเดียวเด็กน้อยก็โตเป็นหนุ่มซะแล้ว น้องสายน้ำในวัยสามขวบก็โตมาพร้อมกับความหล่อแถมมานิ่งๆคูลๆเหมือนเดินตามรอยคุณพ่อมาติดๆหล่อเหมือนคุณพ่อเก่งเหมือนคุณแม่ถือว่าครบเครื่องจริงๆในอนาคตวงการบันเทิงอาจจะได้เตรียมตัวอาแขนรับซูเปอร์สตาร์คนต่อไปจากบ้านแสงทวีปแน่นอนลำดับที่แปดน้องปีใหม่ถือเป็นซุปตาตัวน้อยที่กำลังมาแรงเลยในช่วงนี้ด้วยความสามารถความสวยบวกความน่ารักที่เรียกได้ว่าถอดแบบคุณแม่มาเป๊ะๆเลยสำหรับน้องปีใหม่ลูกสาวคนสวยของคุณแอฟทักษอรกับคุณสงกรานต์เตชะณรงค์นักธุรกิจหนุ่มทายาทอาณาจักรโบนันซ่าเขาใหญ่และถึงแม้ทั้งสองจะแยกทางกันไปแล้วแต่ทั้งคู่ก็ยังช่วยกันดูแลน้องปีใหม่เป็นอย่างดีสำหรับน้องปีใหม่แล้วคำว่าจิ๋วแต่แจ๋วเนี่ยเป็นคำพูดที่ไม่เกินจริงเลยเพราะน้องมีผลงานการแสดงที่เพิ่งประเดิมเป็นเรื่องแรกอย่างเรื่องวันทองในบทบาทของพิมพิลาไลยในวัยเด็กเรียกได้ว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเลยมาต่อที่ลำดับที่เจ็ดครอบครัวตัวปอของคุณเป้ยปานวาดและคุณป๊อปนิธิที่มีน้องโปรดและน้องปาลินลูกชายลูกสาวที่เข้ามาเติมเต็มความสุขในครอบครัวทั้งสองคนด้วยความน่ารักน่าเอ็นดูที่ถอดแบบกันมาเป๊ะๆเรียกได้ว่าไม่ว่าใครเห็นก็ต้องตกหลุมรักน้องทั้งสองคนแน่นอนสำหรับครอบครัวของคุณป๊อปบอกเลยว่าเป็นตระกูลหนึ่งที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเศรษฐีพันล้านชื่อตระกูลว่าบุญยรัตน์กลินแถมตอนนี้คุณป๊อปก็ยังมีธุรกิจเช่ารถคุณภาพแบบครบวงจรอย่าง เค พี เอ็น Car Rent ครอบครัวนี้จึงถือเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบอีกครอบครัวหนึ่งเลยลำดับที่หกบอกก่อนเลยว่าฝาแฝดคู่นี้หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่ไม่น้อยกับน้องสายฟ้าและน้องพายุลูกชายฝาแฝดของนางเอกเบอร์หนึ่งของเมืองไทยอย่างคุณชมพู่อารยาเอฮาเกตกับคุณน็อตวิศรุนักธุรกิจพันล้านทายาทบริษัทเลเซอร์การไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยฝาแฝดคู่นี้ถือว่ามาแรงสุดๆด้วยกระแสของพี่ยุพี่พาที่มาพร้อมความทะเล้นกวนๆทำเอาแฟนคลับของทั้งคู่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆน้องสายฟ้าและพายุถือเป็นเด็กที่เติบโตมาอย่างดีเลยทีเดียวเพราะคุณแม่ชมพู่เลี้ยงน้องแบบให้น้องอยู่ง่ายกินง่ายให้ทั้งคู่ได้เรียนรู้และลงมือทำเองเด็กทั้งสองคนถือเป็นเด็กที่แข็งแรงและเข้าคนอื่นได้ดีสุดๆลำดับที่ห้าน้องกวินลูกชายคนแรกของคุณซิริต้ากับคุณกรณ์ณรงค์เดชที่ฉายแววหล่อมาแต่ไกลทั้งจมูกโด่งตาสองชั้นปากจิ้มลิ้มถือเป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากๆระหว่างคุณพ่อและคุณแม่คู่นี้ทำเอาแฟนๆที่เห็นต่างชมว่าน้องกวินเนี่ยน่ารักน่าเอ็นดูสุดๆจนต้องชูป้ายไฟซุปตาฟันน้ำนมคนต่อไปกันเลยทีเดียวในส่วนของคุณพ่ออย่างคุณกรณ์ไฮโซหนุ่มหล่อที่ดีกรีธุรกิจหมื่นล้านไม่ว่าจะเป็นธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ธุรกิจด้านวงการบันเทิงอย่างเวที เค พี เอ็น Award และการประกวดร้องเพลงสยามกลการที่สร้างนักร้องชื่อดังมานับไม่ถ้วนบอกเลยว่าครอบครัวนี้ถือเป็นครอบครัวสุดเจ๋งมากๆเลยล่ะ ลำดับที่สี่น้องเลนลูกสาวคุณป้อกับคุณเนมปาการหรือที่เรารู้จักกันดีในนามของเนมเกสโนวานักร้องนำวงดนตรีป๊อปร็อกชื่อดังที่มีเพลงติดหูนับไม่ถ้วนอย่างเพลงไกลแค่ไหนคือใกล้ความเงียบที่ดังที่สุดแตกต่างเหมือนกันและเพลงอื่นๆอีกมากมายนอกจากนี้ยังมีเรื่องที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นั่นก็คือคุณเนมเป็นทายาทคนโตของธุรกิจร้านอาหารชื่อดังอย่าง เอส แอนด์ พี และเขาก็ยังมีธุรกิจส่วนตัวเป็นแบรนด์เสื้อผ้าสไตล์ญี่ปุ่นโทคุโตะและร้านอาหารเพย์คาเฟ่ที่สยามพารากอนบอกเลยว่าน้องเลนเกิดมาในครอบครัวที่เพียบพร้อมจริงแถมตอนนี้น้องก็ฉายแววสวยมาแต่ไกลแบบนี้คุณพ่อต้องห่วงลูกสาวมากแน่ๆและแล้วเราก็มาถึงสามอันดับสุดท้ายลำดับที่สามน้องข้าวหอมลูกชายของคุณแม่คนสวยตั๊กบงกชกับเจ้าสัวบุญชัยเบญจรงค์กุลนักธุรกิจสื่อสารชื่อดังที่ถูกจัดอันดับว่ารวยเป็นอันดับที่สิบสามของประเทศจากการจัดอันดับอภิมหาเศรษฐีในไทยปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบห้า โดยนิตยสาร Forbes นอกจากนี้ยังถูกยกย่องจากนิตยสารดังกล่าวอีกว่าเป็นหนึ่งในสี่วีรบุรุษใจบุญ นักธุรกิจที่สนับสนุนงานด้านการศึกษาและวัฒนธรรมอย่างจริงจัง และไม่เพียงแค่คุณพ่อที่ใจบุญ คุณแม่ตั๊กก็ใจบุญไม่แพ้กัน เธอมักจะใช้เงินส่วนตัวในการทำบุญอยู่เสมอ ถือว่าน้องข้าวหอมได้เกิดมาในครอบครัวที่ดีมากจริงๆ มาต่อที่ลำดับที่สองกันเลย เรามาพร้อมกับฝาแฝดกันอีกแล้วกับน้องมีก้าและน้องมีย่าทายาทจากตระกูลจิราธิวัฒน์ เรียกได้ว่าเป็นทายาทของเครือเซ็นทรัลกรุ๊ปที่มีทรัพย์สินรวมกว่า สามแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท โดยคุณพ่อคุณแม่อย่างคุณมากกี้และคุณป๊อกก็ได้ให้ความหมายของชื่อฝาแฝดทั้งสองไว้ว่า ชื่อลูกชายมีก้าแปลว่าของขวัญจากพระเจ้า ส่วนมีย่าเป็นภาษาละตินแปลว่าของฉัน รวมกันแล้วจึงเป็นของขวัญจากพระเจ้าของฉัน ซึ่งทุกคนสามารถติดตามความน่ารักของทั้งสองผ่านช่อง YouTube Mindset ที วี ได้นะครับ และแล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่ง จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากครอบครัวคุณนาตาลีเจียรวนนท์กับคุณฟลุ๊กเกิกพล ที่ตอนนี้ได้กลายเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงไปแล้ว หลังจากที่คุณนาตาลีคลอดลูกสาวคนแรกน้องนาตาชา เมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมา ท่ามกลางความยินดีของคนในครอบครัวและเพื่อนๆ รวมไปถึงแฟนคลับด้วย นอกจากนี้บอกเลยว่าตระกูลเจียรวนนท์ของคุณนาตาลีนั้นได้ถูกจัดอันดับเป็นมหาเศรษฐีไทยในปี หกหนึ่ง โดย Forbes ว่าเป็นตระกูลที่ครองแชมป์อภิมหาเศรษฐีไทยด้วยทรัพย์สินนิวไฮ เก้าจุดสามเจ็ด แสนล้านบาท คุณนาตาลีเจียรวนนท์เป็นลูกสาวของดรประทีปเจียรวนนท์ซึ่งถือเป็นหลานของเจ้าสัวธนินนั่นเอง ครอบครัวนี้รวยสุดๆไปเลย เรียกได้ว่าน้องเกิดมามือซ้ายถือช้อนเงินมือขวาถือช้อนทองกันเลยทีเดียว จบไปแล้วกับ สิบสาม ทายาทดาราที่รวยที่สุดในไทย บอกเลยว่าน้องๆแต่ละคนน่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลย แถมคุณพ่อคุณแม่ก็ทั้งรวยสวยหล่อขนาดนี้ โตมารับรองหัวกระไดไม่แห้งแน่นอน และก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องรู้ได้ไงกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆที่เราจะนำมาฝากทุกคนกัน และหากเพื่อนๆคนไหนสนใจหรืออยากรู้เรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ